หืม ไม่รู้อ่ะ จะหมดยัง งั้นเอาไปทิ้งเลยก็ได้
นี้จะพบกับเธอกับสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย คนคนหนึ่งได้พาชีวิตที่ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอคือความต้องการของหัวใจ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน ทำให้ฉัน ได้พบกับวันที่สวยงาม อยากขอบคุณ ที่โลกสร้างเธอขึ้นมา ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส หากความจริง ถึงเธอจะอยู่แสนไกล แต่ยังจะคอยส่งใจไปหาเธอ ไปหาเธอ
โอ้ย รักซึ้ง
ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน แต่ว่าคนบนฟ้าก็พาให้เรามาเจอกัน ทำให้ฉัน ได้พบกับวันที่สวยงาม อยากขอบคุณ ที่โลกสร้างเธอขึ้นมา
เห็นไหมเห็นไหมดูเขาดิ
ให้ฉันได้พบเวลา
นี่อะไรเนี่ย
ที่สดใส
ดูเขา ตัวดูเขาสิแล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะเด็กอนุบาลเหรอ
เฮ้ย ก็มีแค่นี้
เนี่ยดูดินี่เอาดูนี่เอาดูเต็มตาดูให้เต็มตานี่เอาโฮ้ยนี่แล้วดูนู่นอนุบาลเหรอเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ดูดิโอ้โหเด็กอนุบาลแล้วชัด
อะไรอ่ะ
อนุบาลเนี่ยอนุบาลอะไร
โอ้ยโอ้ย
นี่อนุบาลอะไร
อันนี้ไขมัน
อันนี้อนุบาลอะไรคะ อันนี้แพ็กที่หนึ่งแพ็กที่สองแล้วแพ็กนี่สามแพ็กเองอะ
แพ็กสามมาใหญ่สุดเลย
ตรงเนี้ยเหรอ แพ็กสามใหญ่ เล่นไม่ออกเล่นไม่ออก
เจ็บนิ้วมากเลยอะ